เกยหายุ่งเลย เอา
แม่ลิงเลย
แล้วมัน
เอา
แล้ว
ใช่เหรอ
เอาออกให้มันเป็นแบบ ให้มันหมุนได้ไง
หมุนสิ
หมุนแบบ
หมุนหัวหมุนมันก็นอกอ่ะ
นี่หมวกกันน็อก เด็กแว้นไต้หวันนี่เนี่ย จึ๊บนั่นนะเก๊กเฉย
เอา
โอ้ยเอารองเท้าแตะป่ะ
ยอดแล้วโมดิฟายมาแล้วครับหมวกกันน็อกของเขา
หมุนหมุนเนี่ย หมุนหมุน หมุนหมุน
นี่มี
หมุนหมุน ไอ้ขึ้นแน่
แม่งเก่งชิบหายเลยแม่งเก่งชิบหายเลย
ลุงเพชร
ซ้ายขวา
คุณทำผิดระเบียบ เขาเรียกว่า
ลืมนะ ว่าจะได้ละ
โอ้โห หายซะดีเลย
ปลาละสี่
เอาเพลงเนี่ยขอเพลงหน่อย ไม่มีเพลงเต้นไม่ได้
ร้านเปิดเพลง
เดี๋ยวเปิดเพลงให้เดี๋ยวแป๊บนึง
ขอเพลงนี้ครับ
เพลงอะไรครับ
คันหูคันหู คันหูคันหู
โอ้ยอีดอกกุนตีนมากเลย อยากรู้ว่าอีตัวเฮี้ยนี่มันคือใครวะอีสัตว์
กูไม่รู้ โอ้เมียคุณนี่วะ โอ้เมียคุณนี่วะ
โอ้โห
เอาไปเป็นข้าวหูเปิดให้ดิ
แนวครับแนวเต้น
หันหน้ามาหัน
มันคันจู
เรื่องกันจูอ่ะ จะเอามาถูกที่ไหม
พักกันหูจะมาว่าไม่
เอาเพลงอยู่ในนี้เราต้องเกาทำท่ามัน ตรงนะ
คันเยอะไงคันเยอะ
อ้าย
เล่นกล้องครับเล่นกล้อง กล้อง โอ้ เอาไปประชาชีนะ ไม่เห็นไม่ได้
เดี๋ยวเขาจะหาว่าลูกบ้า ลูกผมทำไมบ้าลูกฉันทำไมบ้าอ่ะ
โอ้โหกล้องก็ดีเหลือเกิน